ละค่ะแต่เช้าค่ะเราก็จะพาไปดูความน่ารักสดใสของน้องปีใหม่ค่ะ ลูกสาวของคุณแอฟทักษอรนะคะ ซึ่งก็เปิด Exclusive นะคะให้คุณแอฟค่ะนี่น้องเกรซ <laughs> นะคะ นี่แหละค่ะน้องปีใหม่ก็เรียกว่าน่าชังกันข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนะคะเมื่อวันก่อนหน้านี้ค่ะ บริษัท ดูเมกนะคะจำกัดโดยหม่อมหลวงนะคะ มาไทยเอเวอร์ทัสนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดนะคะ ได้ยกกระเช้าค่ะ มีมาม่าเบรสนะคะ แล้วก็ฟรีดิ้งพีไบโอโปรเทคนะคะ นมสำหรับแม่ นมให้บุตรนะคะ ไปเยี่ยมถึงบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกันนั้นนะคะ ก็เปิดโอกาสให้ไทยทีวีของเรานะคะ บุกไปเยี่ยมกันถึงที่เลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณแอฟทักษอรนะคะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วยนะคะ เราจะไปพูดถึงพัฒนาการของน้องปีใหม่นะคะรวมไปดูนะรวมไปถึงนะคะ ดูภาพความน่ารักน่าชังกันแต่เช้าเลยค่ะจัดไปเลยค่ะ
อย่างอะค่ะก็เข้าสู่เรื่องจริงแล้วค่ะ <laughs> ความเป็นจริงที่เข้าใจแล้วว่าประโยคที่ทุกคนบอกว่าเหนื่อยแต่มีความสุขมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็สุขภาพลูกอะไรเงี้ยค่ะเรื่องของการดูแลน้องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีซึ่งแอฟอยู่โรงพยาบาลค่อนข้างจะหลายวันเราก็ได้ฝึกทุกๆอย่างอะค่ะก็เลยได้เรียนรู้มาเยอะพอสมควรมาถึงบ้านก็จะได้ไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจก็อาจจะเป็นเรื่องของการดูแลแล้วก็การสังเกตอาการของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบ้างค่ะมีบ้างค่ะพอดีช่วงที่คลอดก็เป็นช่วงปีใหม่หลายๆคนก็ไม่อยู่แต่นี่ก็ขนาดหลายๆคนไม่อยู่แอฟอยู่โรงพยาบาลเกินอาทิตย์นะคะอยู่ประมาณ9วันก็มีแขกมีเพื่อนๆ ให้เกียรติไปเยี่ยมกันเต็มเลยแต่เขาไม่ได้ไปเยี่ยมแอฟกันหรอกเขาไปเยี่ยมน้องปีใหม่ <laughs> ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคนที่อุตส่าห์สละเวลามาเยี่ยมเลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายคือจริงๆแล้วจะบอกว่าเขาเลี้ยงง่ายอยู่แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราอะศึกษาแล้วก็เรียนรู้มาดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะในการที่จะแบบคอยสังเกตอาการน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้ใจกัน2วันแรกเนี่ยยอมรับเลยว่าเครียดว่าอุ้ยทำไมร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราเริ่มอยู่กันไปเราก็เริ่มสังเกตว่าจะต้องทำยังไงอะไรเมื่อไหร่อย่างเงี้ยพอเรารู้ใจกันก็ทุกอย่างก็ไปได้ดีค่ะจะบอกว่าจริงๆแล้วสำหรับคุณแม่มือใหม่เนี่ยสุดท้ายแล้วก็คือโอเคเราหาความรู้เองด้วยนะคะแล้วก็คุณหมอแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือครอบครัวคือไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยๆกันอันนี้ก็มือใหม่ทั้งคู่คนนั้นมาแนวตามใจค่ะ คือของเราจะค่อนข้างพยายามที่จะสตริกตามที่คุณหมอบอกหรือตามที่คุณแม่คุณย่าแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคุณสงกรานต์จะมาแนวแบบตามใจเอาใจลูกไว้ก่อนก็ช่วยๆกันนะคะอาจจะไม่ได้แบ่งชัดเจนค่ะแล้วก็แต่มันก็เป็นไปด้วยเวลางานด้วยค่ะก็คือกลางวันคุณสงกรานต์ต้องไปทำงานหรือบางวันเขาต้องขึ้นไปเขาใหญ่ก็จะเป็นแอฟดูเองทั้งหมดอุ้ยเหอะค่ะกลัวจะมีใครมาจีบลูกสาวแล้วป่ะเนี้ย ก็ในฐานะคุณแม่มือใหม่คงยังไม่กล้าแนะนำอะไรมากนะคะ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่มือใหม่ทุกๆท่านละกันค่ะ ก็ขอให้มีความสุขในช่วงนี้มากๆนะคะ แล้วก็กับประโยคที่ว่าเหนื่อยแต่มีความสุขเนี่ย ตอนนี้แอฟก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยก็ขอให้ทุกคนเหนื่อยแต่มีความสุขนะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ปรึกษาคุณหมอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้มีแคร์ไลน์ที่จะให้คำปรึกษาได้หลาย ๆ ที่แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยครอบครัวเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แอฟรู้สึกว่าเป็นกำลังใจและเป็นที่ปรึกษาที่ดีของเรานะคะ ในฐานะคุณแม่มือใหม่ค่ะ
อ๋อดีจ้า โอเค ถือว่าเป็นภาพความประทับใจแล้วก็ความน่ารักนะคะ ของคุณแอฟแล้วก็น้องปีใหม่ค่ะ รับรองว่าโตขึ้นมานะคะได้เป็นว่าที่ซูเปอร์สตาร์กันแน่นอนค่ะแล้ว